สวัสดีค่ะ พบกับครูวินักอนาคตจิตสัมผัสนะคะ เรื่องเล่าเรื่องจริงตอนที่สามนะคะ ปาฏิหาริย์พลังจิตนะคะ ปาฏิหาริย์พลังจิตใต้สำนึก ชวนทำความดีวันละหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องเล่าที่ จะเอามาแบ่งปันนะคะ ผ่านช่อง YouTube นะคะ ผ่านช่อง YouTube และในเพจในกลุ่มนะคะ ลูกศิษย์ท่านใดเศรษฐีท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ส่งพลังงานดีๆกันเข้ามานะคะ แจ้งชื่อสกุลนะคะ ว่าเป็นเศรษฐีเงินล้านอยู่ที่ไหนนะคะ จังหวัดอะไรประเทศอะไรนะคะ ครูเห็นแล้วนะ มีคนเข้ามาแอบดูครูแล้ว มีเศรษฐีเข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอให้มีความสุขความโชคดีในวันทำงานนะคะ มีความสุขความโชคดี มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เช้าวันนี้กับวันทำงานนะคะ อ่า เรื่องที่จะนำมาแบ่งปันนะคะ ก็ชวนทำความดี เรานะคะ เราจะแนะนำนะคะ เราจะแนะนำ อ่า ถ้าใครนะคะ ถ้าใครที่มีนะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราหรือว่าเรารู้จักนะคะ เรารู้จักที่เขาเอ่อต้องต้องรักษาด้านร่างกายของเขาอยู่นะคะ เราจะแนะนำด้วยวิธีการใช้การจินตนาการร่วมนะคะว่า สิ่งที่เขาตั้งใจนะคะ สิ่งที่เขาตั้งใจว่าเขาอยากจะให้มันเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเนี่ย เขาต้องการอะไรนะคะ ในด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการจินตนาการเชื่อมค่ะ ให้เขาอ่าสมมุติว่านะคะ เขาอยากมีโอกาสไปทำบุญนะคะ วันพระใหญ่ๆ วันพระใหญ่หรือว่าเอ่อวันบุญใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ นะคะ ก็ให้เขาเนี่ย จินตนาการไปที่วัดแห่งนั้นว่าไปทำบุญที่นั่นร่วมกับญาติพี่น้องนะคะ ให้เขารู้สึกแบบนี้ ให้เขาได้ไปทำบุญทุกๆเช้าทุกๆวันนะคะ แล้ววันหนึ่งมันก็จะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยฟื้นตัวได้เร็ว แล้วเขาก็จะได้กลับบ้านได้ไปทำบุญเหมือนที่เขาคิดทุกวันทุกวันนะคะ บางท่านเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ เป็นคนที่ชอบทำบุญพอแนะนำแบบนี้นะ เขามีความสุขในระดับจิตวิญญาณเลย แม้จะอยู่ในห้องเล็กๆนะคะ อยู่ในห้องเล็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ที่ที่ยังต้องเอ่อดูแลรักษาร่างกายตัวเองอยู่นะคะ เขาก็จะด้วยการใช้จินตนาการนะคะ ไปทำบุญที่วัดทุกๆวัน ไปถวายอาหารเพลนะคะ ไปถวายอาหารเพล ไปร่วมบุญทำกิจกรรมที่วัดนะคะ สำหรับท่านใดที่เขาชอบทำบุญชอบไปสวดมนต์นะคะ แล้วก็ท่านใดก็ตามที่เขาอยากจะไปเที่ยวนะคะ เขาอยากจะไปเที่ยว แต่ว่ามันเป็นช่วงที่เขากำลังเยียวยารักษาร่างกายของเขาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีไหนก็แล้วแต่นะ ให้คิดเอาแล้วกันนะ ที่เขาอยู่ในห้องแคบๆหรือห้องเล็กๆนะคะ เราสามารถจัด จัดสิ่งแวดล้อมต่างๆภายในจิตของเขาได้ค่ะ เราก็จะแนะนำให้เขาเนี่ย คิดทุกวันค่ะว่าได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวน้ำตกนะคะ ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวน้ำตก อาบน้ำตกอยู่นะคะ เดินเล่นน้ำทะเลอยู่ แล้วให้เขารู้สึกสัมผัสว่าน้ำตกเนี่ยมันเย็นชุ่มฉ่ำใจนะ มันชะล้างตั้งแต่ศีรษะลงมาเนี่ย ในทั่วร่างกายของเราเนี่ย มันทำให้ร่างกายของเราสะอาดสดใส นะคะ ดูสดชื่นขึ้นมานะคะ หรือว่าไปเดินเล่นที่ชายหาดเนี่ย เท้าของเราสัมผัสกับน้ำแล้วมันเย็นชุ่มฉ่ำใจ บรรยากาศรอบๆชายหาดบริเวณนั้นก็มีผู้คนมากมายที่เขาเล่นน้ำหรือมีรอยยิ้มมีความสุขกันนะคะ เราก็จะ มีความสุขกับการที่ เห็น เห็นคนที่เขาอยู่ใกล้ตัวเราหรือว่าคนที่เราอยากจะช่วยเหลือนะคะ เขามีความสุขในระดับจิตวิญญาณ ได้ไปทำบุญทุกวัน ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวน้ำตกทุกวันนะคะ ในศาสตร์เรื่องนี้มันเป็นมันเป็นการ การใช้พลังจิตร่วมกับสมาธิร่วมกับการจินตนาการนะคะสำหรับช่วยเหลือผู้คนที่เขาอยู่ในห้องแคบๆห้องเล็กๆซึ่งยังไม่มีโอกาสที่จะออกไปไหนได้ด้วยตัวเองหรือว่า ยังไม่ได้จังหวะเวลาที่จะมีคนพาเขาออกไปนะคะนั่นคือการทำความดีแบบนี้ก็คือเราลองแนะนำแบ่งปันเขาไปนะคะเอาเอาสิ่งเหล่านี้ลองแนะนำแบ่งปัน กับคนที่เรารู้จักหรือคนที่เราอยากจะช่วยเหลือเขานะคะ เขาก็จะมีความสุขในระดับจิตวิญญาณ แล้วก็ให้เขาใช้คลื่นเสียงสวดมนต์ฟังบ่อยๆนะคะ ฟังทั้งวัน ฟังช่วงเช้า ฟังก่อนนอน ฟังระหว่างวัน คลื่นเสียงเหล่านี้ก็จะทำให้สมองเขาเนี่ยได้ผ่อนคลายร่างกายผ่อนคลาย แล้วเขาจะหลับลึก แล้วเขาก็จะมีความสุขกับมิติแห่งความฝัน เขาจะฝันเห็นเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เขาใส่ข้อมูลเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเขาทำให้เขามีความสุขในระดับจิตวิญญาณ ให้โกรทฮอร์โมนหลั่งให้ฮอร์โมนดีๆหลั่งออกมานะคะ เขาก็จะมีความสุขกับการอยู่ในห้องแคบๆ แต่ในจิตของเขาสามารถที่จะพาเขาไปได้ในทุกๆที่ ไปได้ในทุกทุกสถานที่ที่เขาอยากไปนะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะ คนรอบข้างหรือว่าบุคคลที่ใกล้ชิดจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคนที่เขากำลังดูแลฟื้นฟูร่างกายอยู่นะคะ พอเราดูร่างกายควบคู่ไปกับจิตวิญญาณจิตใจแล้ว ความโชคดีมันก็จะเกิดขึ้นมานะคะ แม้แต่นอนอยู่ในห้องแคบๆนะคะ คนรอบข้างเขาอาจจะนำโชคลาภลอยมาให้ หรือว่า ตัวเขาเองอาจจะฝันดี แล้วก็บอกให้ ญาติพี่น้องไปซื้อ <laughs> นะคะก็ถูกรางวัลนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งกันถูกรางวัลใหญ่ๆกันได้โชคลาภลอยใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ มันเป็นบุญจากจิตวิญญาณค่ะการฝึกแบบนี้ก็เป็นการทำความดีวันละหนึ่งอย่างของเราแค่การที่เราได้แนะนำนะคะแนะนำให้ ให้บุคคลอื่นเนี่ยที่เขาเปิดใจรับในเรื่องของพลังจิตในเรื่องของสมาธิในเรื่องของการฝึกจินตนาการโดยใช้จิตวิญญาณของเราเราก็จะได้บุญในการแบ่งปันในการให้ผู้ที่แถวได้รับนะคะเขาก็จะมีความสุขในด้านร่างกายและจิตใจเพิ่มขึ้น ถ้าเราอยากให้ตัวเองนี่มีความสุขความโชคดีเราก็ต้องบอกกับตัวเองทุกๆเช้าว่าเราเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงในทุกๆวันมีรอยยิ้มที่สดใส มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์จากภายในสู่ภายนอก ใบหน้าอวบอิ่มสดใสมีออร่านะคะเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างดีเยี่ยมอวัยวะทุกส่วนในร่างกายทำงานได้อย่างดีเยี่ยมนะฉันสามารถ ฉันสามารถสร้างพลังวิเศษภายในร่างกายของฉันในทุกๆวันได้ สุขภาพร่างกายของฉันแข็งแรงฉันสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ร่างกายของฉันสมองของฉันนะคะจะเป็นสมองของฉันร่างกายของฉันมีความสุขยิ้มได้มีพลัง นะคะ นี่คือการส่งพลังงานดีๆให้กับร่างกายของเราฉันรู้สึกขอบคุณร่างกายของฉันทุกๆส่วน ฉันรู้สึกขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันฉันรักร่างกายของฉันร่างกายของฉันสุขภาพดี ร่างกายของฉันทำงานได้อย่างดีเยี่ยมร่างกายของฉันยิ้มได้ รู้จักขอบคุณร่างกายของตัวเองทุกๆวันนะคะแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆให้กับตัวเองให้กับบุคคลรอบข้างให้กับบุคคลที่เราอยากช่วยเหลือนี่คือการชวนทำความดีในระดับจิตวิญญาณนะใครอยากไปทำบุญก็ คิดว่าตัวเองได้ไปทำบุญด้วยจิตก่อนนะคะโดยที่เราใช้พลังจิตใช้พลังจิตใช้การภาวนาก็ได้บุญนะคะถึงเวลาที่เรามีเงินถึงเวลาที่เรามีเงินเราได้โชคลาภลอยเข้ามาเราก็จะได้นำเงินนำทรัพย์ในส่วนหนึ่งไปต่อยอดบุญต่อไปนะคะทำแบบนี้บ่อยๆทำแบบนี้บ่อยๆความสุขความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทอง จากจักรวาลไหนก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้แน่ๆนะใครอยากจะขอขมากรรมพ่อกับแม่ใครอยากจะ ไปเยี่ยมพ่อกับแม่ด้วยจิตก็ไปได้ใครอยากจะไปหาลูกไปหาครอบครัวด้วยจิตก็ส่งจิตส่งกำลังใจไปก่อนเขารับได้ค่ะในระดับจิตวิญญาณรับได้รับถึงกันพลังงานดีๆจะส่งถึงกันได้ค่ะไม่ว่าเราจะส่งพลังงานอะไรก็แล้วแต่ออกไปในจักรวาลจักรวาลจะจัดสรรย้อนกลับมาหาเราคืนว่าเราส่งพลังงานอะไรออกไปทุกอย่างเป็นเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตนะคะผลวิจัยต่างๆที่เกิดผลวิจัยต่างๆเนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านนะคนที่เศรษฐีหลายๆท่านเขาก็ เอามาแบ่งปันเยอะแยะมากมายในช่อง YouTube นะคะ ถ้าเราสามารถที่มีเวลาว่างเข้าไปเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นแล้วเอามาฝึกปฏิบัติ เราก็จะได้รับความโชคดีและความสุขเข้าไปในระดับจิตวิญญาณได้ในทุกๆวันนะคะ เหมือนทุกๆเช้าเวลาที่ครูวิจะไปทำงานนะคะ ในหน้าที่การงานในช่วงเวลาที่ว่างนะครูวิก็จะไปแนะนำหรือพูดสิ่งดีๆกับญาติกับคนไข้กับคนมีบุญ ว่าให้เขาฝึกแบบนี้นะ ฝึกจินตนาการฝึกคิดแบบนี้ คิดแบบนี้แล้วมันจะมีพลังมีความสุขทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูร่างกายได้เร็วหายเร็วขึ้นดีขึ้นเร็วเร็ววันได้ไปทำธุรกิจการงานของเราได้เร็วขึ้น ความสดชื่นมันจะกลับมาแทนที่นะคะ ขอให้เราเปลี่ยนความคิดของเราได้ ถ้าเราเปลี่ยนความคิดของเราได้และใส่ข้อมูลดีๆเข้าไปในสมองของเราฝังไว้ในระดับจิตใต้สำนึกของเราทุกๆวันนะคะ ชีวิตของเราจะมีแต่ความสุขความโชคดีนะคะ ฉันโชคดีมีความสุข ฉันโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐี ฉันโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งและทุกรางวัลใหญ่ๆ ฉันโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันโชคดีได้รับเงินล้านทุกสกุลเงินทั่วโลกทั่วจักรวาล จักรวาลจัดสรรให้ฉันมั่งคั่งร่ำรวยตลอดกาล ฉันคือผู้โชคดีตลอดกาลนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เศรษฐีทุกท่านที่เข้ามาดู แล้วก็มาติดตามย้อนหลังก็ได้นะคะ เข้ามาช่วงไหนก็ขอให้มีความสุขความโชคดีร่วมกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ